แค่พันเดียว เฮ้ย พี่เมย์ท็อปเทคถามจริง ๆ ร้านพี่กดราคาปะ
โหน้องคะ พี่ยังไม่ได้ดูเครื่องน้องเลย น้องกล่าวหาพี่แล้ว
ผมก็ต้องถามก่อนดิพี่ ผมเนี่ยนะไปมาหลายร้านแล้ว แต่แม่งกดราคาผมมากอะ่ะ เครื่องสภาพดี แต่เขาตีราคาให้ผมแค่พันเดียว ร้านพี่อะกดราคาแบบนี้ไหม
ไม่เป็นไรนะคะน้องสงสัยจะโดนมาเยอะ
ก็ใช่ดิพี่ ผมมาตามมาจาก TikTok ช่องพี่เลยนะ เห็นบอกว่าให้ราคาสูงกว่าตลาด ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสูงขนาดไหน เหมือนในคลิปจริง ๆ หรือเปล่า
ร้านอื่นเช็คยังไงพี่ไม่รู้ แต่ที่ Top Tech Plaza เราจะเช็คเครื่องต่อหน้าลูกค้าเลยว่าแบตดีไหมเครื่องดีไหม แต่ว่ารุ่นที่น้องใช้ก็ สิบห้า Pro นี่ สภาพยังดีอยู่เลยทำไมเขาให้ราคาน้อยจัง
ใช่พี่สภาพอย่างดีเลย แต่เขาบอกว่าเป็นรอย ผมอ่ะเช็คอย่างดีไม่มีรอยแน่นอนรักษาของดีด้วย ตีราคาโคตรต่ำ
ร้านอื่นให้ราคาน้องน้อย แต่ไม่เป็นไร พี่อะใจดีพี่ให้ไปเลย สองหมื่นห้าพัน เอาไหมล่ะ
ฮะพี่จริงเหรอเนี่ยสองหมื่นห้าพูดจริงปะเนี่ย
ก็จริงสภาพน้องอะราคามันได้ หรือว่าน้องอยากได้ราคานิดเดียวหมื่นเดียวพอไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาพี่เอาราคานั้นแหละไอ้สองหมื่นห้าเอาราคานั้นเลย
สำหรับใครนะคะที่อยากขายมือถือแล้วได้ราคาดี แนะนำให้มาขายที่ Top Tech Plaza ได้เลย แล้วคุณล่ะอยากขายมือถือแล้วได้ราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้เลย